สบายดีเนาะวันนี้ก็ชิพาขี่รถจากเมืองงาไปหาบันทินเนาะทางด้านนี้ก็จะไปหาทางตัวเมืองเนาะทางนั้นนี้ก็จะไปสู่อ่าบันทินเมืองงาแข่งดมไซเนาะจุดที่เขาอัดคลิปก็คืออยู่ตอนหน้าหงหมอสุมสนเมือง,งานาณตอนนี้เนาะที่เขาถ่ายมานี่ก็ตอนนี้ก็จะเป็นสามแยกตอนใต้ของอ่าเมืองงาแขวงดมไซเนาะ ถนนทางกะที่ว่าสายเส้นนี้เนาะที่จะเที่ยวไปสู่บ้านาเมืองงาเมืองเซยมบ้านทินเนะาะจะไปตามเส้นทางนี้เนะาะก็ยังเป็นเส้นทางของปัจจุบันที่เรานำใช้อยู่เนาะในตอนนี้เนาะจุดนี้ก็คือเมืองงาตอนใต้เนาะตอนนี้เนะาะเป็นยูเขตตอนใต้ของเมืองงาเนาะ ทางรถไฟก็จะตัดผ่านอยู่ทางด้านหน้าเานี้เนาะทางรถไฟเนาะที่เราเห็นมีขัวอยู่ทางด้านหน้านั้นก็นจะเป็นเส้นทางรถไฟเนะาะจุดนี้ก็จะคืออยู่เขตอ่องแค่คูล้องแค่นที่ว่าหุนทางยังโบมีการ แบ่งเทนเนอรอยู่สาหรับทางเมืองอาหาบันทินเนาะเส้นทางที่เราจะมาอยู่ทางด้านนี้ก็จะเป็นสเส้นทางไม่เนาะที่เขาเลือกมาสเส้นทางโบได้ขึ้นภูเนาะทางด้านลุ่มนั้นก็จะเป็นสายน้ํางานเนาะทางด้านนั้นนะจะเป็นสายน้ํางานเนารอยู่เรียบแคมสายน้ํางานเนาะเส้นทางนี้ก็เป็นสเส้นทางที่เขาจะถมไม้แล้วก็เฮดตัดลงมาทางด้านลุ่มเนาะตอนนี้เนาะ ว่ามีอีกเส้นหนึง่งอยู่ทางกํซ้ายเฮาีนอยูอ่ทางด้านทงฮะเนาะเป็นเส้นทางของขึ้นคอยฮะเนาะที่เขาก็อยากไปคับพอมันขึ้นคอยดนึงเนาะเส้นทางตอนนั้นจะเป็นเส้นทางตกเก้าเนาะเรามาตกลุ่มนี่เนาะอยู่ทางด้านหน้าที่เขาจะก้าวเข้าไปสู้นี่ก็จะเป็นบ้านเมืองงานนะตอนนี้เนาะ ามานมืองงานาเนาะเฉยจะก้าวไปสู้ก่อนตอนนี้จะเป็นเส้นทางที่จะว่าเนาะตัวเป็นภูเนาะเอว่าเป็นแบบนี้ไปเลยเนาะสำหรับเส้นทางอ่าเส้นนี้กะจะไปสู้ทางอ่าแข่งหลวงพระบางแล้วเส้นทางนี้นะจะสู้แคมคองเนาะือว่าจากจุดนี้อ่าไปสู่ทาง โลภะบางนี่ก็ประมาณร้อยปลายกวัวรักเนาะซึ่งเที่ยวผ่านนี่ก็จะเป็นเมืองอันเมืองงาเนาะตอนนี้เนาะบ้านเมืองงาเที่ยวผ่านมานี่ก็เมืนีน้จุดหมายปลายทางเขาก็จะพาขี่รถจากเทศบาลเมืองงาไปสู่บ้านทินเนาะ เส้นทางที่ใช้กับมีเส้นสทางสายลักเนาะเส้นทางสายเดี่ยวนี่แนละที่เราจะใช้ไปใช้มาเนาะตอนนี้เนาะถือว่าเป็นเส้นทางดินแดงแบบนี้เนาะก็มีหลายจุดหลายเขตียเนาะที่เมืองงามอาโอด้ปูยางแล้วก็เป็นแบบนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นฮูอ่าห้วยเซยนะตอนนี้นะเนาะแยวขี้ขึ้นมานึนะ่ะถือว่าเปเพลหลายเนาะสำหรับตอนนี้เนะี่เป็นคอยขึ้น,นติดสู่บ้านห้วยเซยเนาะห้ยวยเซย์ปนสะอาดเนะ นีบก้บาวขสู่บ้านห้วยเซยแล้วเนาะจากนี่ไปหาบ้านทิ้นกับประมาณอ่าสี่ห้าลักนี่นเนาะประมาณสามสี่ลักนี่เลยเนาะประมาณนี้นเนาะทางบ้านจะสั่งกับจะเลี้ยวทางกํำขัวเนาะที่เอากายมาหันเนาะไปทางหว้วยวอนห้วยลาวเนาะทางจุดนั้นนะตัวนี้ก็จะเป็นทางบ้านห้วยเซยเนาะ ไปเสยพวนสะอาดเนาะกมีแต่สิพาขี่รถสมวิวเบิงบรรยากาศอยู่เส้นทางเมืองงาหาบ้านทินเนาะว่ามันเป็นจังไดเนาะในปัจจุบันนี้เนาะก็ถือว่ายังอ่เก่าเนาะบ ได้ปู่ย่าเง,างี้ยเนาะจะปูแต้เจ็ดแปดปีหลังเนาะนี่ก็จะเป็นจุดเขตบ้านคนสะอาดนะที่ขึ้นกับห้วยเซยเนาะตอนนี้ครับ มนอนเอกบ้านนี้ก็จะไปสู่เขตบ้านทินแล้วเนาะพี่น้องก็อยากอยู่ห่างไกลกันน้อยนึงเนาะสำหรับอ่าห้วยเสยกับอ่าบ้านทินนี่ค่ะประมาณลักนึ่งลักปลายหน่อยนึงเลยแล้วเนาะจากนี่ไปกันบ้ค่อยไก่เนาะสำหรับถ้าหากเส้นทางนี้มันปูย,ยางนี่เนาะ ทางด้านหน้าที่เขาเห็นเขียวๆนั่นก็จะเป็นส่วนยาแดงของพี่น้องสาวบ้านทินเขาเนาะสำหรับบ้านทินนี้ขาเจ้าจะเฮ็ดสวนยาแดงเนาะถือว่าเป็นทางแดงแบบนี้ไปแล้วเนาะสำหรับจากจุดนี้ไปสู่บ้านทินก็ถือว่าบมีปูยางเลย บรรยากาศอยู่โซนน้ำพก็จะเป็นแบบนี้แล้วเนาะพาเบิ่งไปยาวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะก็โบได้ลงคลิปโดนขนาดเนาะที่โบได้ลงคลิปนะกาอย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะเพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะหรือว่าอยากให้เฮ็ดคลิปนะใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ทางล้านลุ่มได้เนาะ เมืองงานนี่ก็เป็นเมืองภูเขาเนาะที่สลับซับซ้อนเนาะคือเทสบ้าวเราได้ทายให้เบิงตลอดเนาะสำหรับช่วงที่ผ่านมาเนาะตอนนี้ก็เป็นเส้นทางลงค้อยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังลงค้อยเนะไปอีกจักน้อยก็จะฮอดบ้านทินแล้วเนาะตอนนี้ก็จะเป็นอ่าหุยเซยเนาะตอนนี้เนาะน้ำน้ำเซยเนาะ คิดว่าเป็นแบบนี้เนาะสำหรับเส้นทางามาสู่บ้านทินนี่ครับนี่ก็จะเป็นทางส่วนแกล้ของสาบ้านทินเนาะ,ะทางนี้ทาหากเลี้ยวกำ กำซ้ายนี่ก็จะไปทางในห้วยล่าเนาะคือไปสู้ทุง่งนาของพี่น้องสาวบ้านทิน้นห้วยเซยเขาแล้วเนาะถ้าหากเขาเลี้ยวกำซ้ายไปทางนั้นเนาะ ไล้จะฮอตแล้วเนาะบานทินเด่ะทางด้านนั่นเลยเนาะบ้านทินเนาะที่เฮาหมุนกล้องให้เบิง่งกฮะเนาะอยู่ทางกัมขัวเนาะตอนนี้ก็ส่วนลายข้เจ้าก็จะย้ายมาอยู่ฟาก ปากนี้แล้วเนาะพอปากนั้นลำบากในการข้ามไปเนาะก็จะได้ข้ามน้ำงานเนาะก็คือไต้กวัวอู่ไปเนะาะจุดนี้เนาะที่เราจะลงไปสู่บันทินเนาะที่เาเห็นอยู่ทางด้านหน้านั่นก็คือเต่ายาแดงเนาะเต่ายาที่ขาจเจ้ามา อบยาให้ยาแห้งกนะัเนาะนี่เนาะก็คือขัวอูเนาะอันนี้ก็คือส่วนยาแดงเนาะของพี่น้องสาวบ้านทินเนาะตอนนี้ก็ก,กาลังขี่รถข้ามขัวอูไปเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ข้ามสายน้ํางาเนาะตอนนี้ก็กาลังขี่รถข้ามไปตอนนี้ก็จะเป็นสายน้ํางาเนาะ ทว่าข้ามาเบิ่งน,นี้ก็จะเป็นเขตบ้านทินเนาะอันนี้เนาะที่ว่ามาวอดแล้วเนาะสำหรับบ้านทินเนาะ,จ,ะจุดนี้เนาะคลิปนี้ก็สิคอจบแล้วก็สิคอลาทานผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะตอนนี้ก็คือจุดบ้านทินบ้านของสมเพาไทยี้เนาะ